วันนี้ย่าจะมารีวิวที่นอนโดเรมอนฝันดี
ที่นอนตุ๊กตายักษ์ เอามาจากไหนลูกได้มาจากไหน
ที่นอน โลตัสค่ะ
ทำยังไงถึงได้
แลกสแตมป์
แลกสแตมป์มาใช่ไหม
ใช่
ไหนลองแกะเลยเราไปแลกสแตมป์มาหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบดวง
ใช่
ใช่ไหม แล้วมันก็จะมาเป็นกล่องอย่างนี้ใช่ไหมเพิ่มเพิ่มใช่แกะเลยแล้ว
แกะเลยเหรอ
แกะไม่ได้หรอกต้องให้พ่อช่วยนะเนี่ย ต้องให้ อาจจะพ่อแกะนี่ให้ก่อน ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มากเลย ไอ้ย่าอยากได้มากเลยใช่ไหมลูก
ได้ค่ะ ฮู้
โอ้ สะสมสแตมป์กี่ดวง
อะไรนะ
สะสมสแตมป์กี่ดวง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบดวง
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบดวง
ไอ้ย่าช่วยแปะกับแม่ใช่ไหมลูก
ใช่ ก็แปะให้ย่า ใช่ไหม
ใช่ ติดมาแน่นหนามาก
ใช่ ไม่
อ๋อ
หัก
ออกแล้ว โอ้ย อ่ะเดี๋ยวพ่อเอากล่องลงไอ้ย่ายืนข้างบนนะยืนข้างบนนะ ยืนข้างบนลูกเดี๋ยวพ่อจะเอาไปวางตรงนั้น โอเค โอ้โห
โอ้โห
นี่คือข้างหลังโดเรมอน และเรามาดูข้างหน้าโดเรมอนแต่แต่ โอ้โห
มันยักษ์
ตัวใหญ่ไหมลูก ตุ๊กตายักษ์โอ้ยเดี๋ยวแกะถุงพลาสติกก่อนลูก แกะถุงพลาสติกก่อนลูกก่อนเพื่อน
แกะอันนี้เลย
โอ้เดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวว่า พ่อดูก่อนลูกว่ามันใหญ่แค่ไหนให้เพื่อนเพื่อนดูก่อน โอ้โห ย่ามายืนสิลูก ยืนตรงนี้สิ ยืน โอ้ย่ายืนบนโซฟานี่โดเรมอนยืนข้างล่างโดเรมอนเกือบสูงเท่าย่าเลยนะเนี่ย ใช่ไหม ไหนย่ายืนตรง ก็ตัวใหญ่เหมือนกัน เดี๋ยวพ่อ หยิบมันกรรไกรมา นี่ก่อนนะ จะต้องวัด พ่ออยากรู้ว่ามันยาวเท่าไหร่ ยาวเท่าอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า ตัดถุงเลย
ตัดถุงกันเลย ไอ้ยักษ์ตัดอะพ่อ
โอ้ยมันโดนโดเรมอนลูก จะโดนโดเรมอนขาบเสียเลยนะ โดเรมอนร้องไห้เลยนะ ย่าไปยืนตรงนู้น แต่ย่าจะเอาโดเรมอนไปทำอะไร
นอน อันนี้คือ วนดิ วนดิ
โอ้ ย่า โอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะถอยลูกเดี๋ยวพ่อจะวางตรงนี้นะ โอ้ โอ้ เดี๋ยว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 ขอโชว์ก่อนลูกโชว์ โชว์เพื่อนๆหน่อยลูกเพื่อนเป็นยังไง เอ้าทำไมโดเรมอนไม่มีหูอ่ะ ทำไมโดเรมอนไม่มีหูล่ะ
เพราะว่ามัน เป็นแมว
แมวก็ต้องมีหูสิ เพราะว่าโดเรมอนโดนหนูกัดหูไปแล้วใช่ไหมยืดต้อง
ใช่
ยืดต้อง โอ้โห เอานอนจับนอนก่อน พ่อขอวัดก่อนนะ อย่าเพิ่งนอนทับอย่าเพิ่งนอน อย่าเพิ่งนอนทับพ่ออยากรู้ว่า อยากเท่าไหร่ ที่ ที่ดูใน ไอ ข้อมูลของ Lotus Express บอกว่าที่นอนโดเรมอนยาว เจ็ดสิบจุดแปด นิ้ว เจ็ดสิบ ตรงนี้ยาวแค่ ประมาณห้าสิบเจ็ดนิ้วนะ ยาวห้าสิบเจ็ดกว้างที่อันนี้ดูข้อมูลมาจากใน Facebook แฟนเพจของ Lotus Express ไอ้ย่าเท้าเปื้อนอย่าเพิ่งไปเยี่ยมอย่าเพิ่งไปย่ำโดเรมอนลูก แล้วก็บอกว่ากว้าง สามสิบสี่ จุดห้า อันนี้วัดจากหน้าโดเรมอนเลยกว้างที่สุด กว้างอยู่แค่โอเคกว้าง กว้างสามสิบห้า ใช่กว้างสามสิบห้าถูกต้องแต่ แต่วัดจากหน้าโดเรมอนนะเพราะว่าหน้าโดเรมอนใหญ่ที่สุด ใช่ไหมแต่ว่าถ้าวัดจากความยาวจะไม่ถึงเจ็ดสิบนะ เพราะความยาวได้ห้าสิบเจ็ดนิ้ว ความยาวคลาดเคลื่อนนิดหน่อยแต่ก็ สำหรับเด็ก สำหรับเด็กเด็กใช่ไหมเด็กๆอย่างอาย่าก็ถือว่าใหญ่แล้ว นอนได้เต็มตัว ใช่ไหมลูก เออหนาสิบนิ้วหรือเปล่า หนาสิบนิ้ว หนาสิบนิ้วไหม จุดที่หนาที่สุด ไม่ถึงสิบนิ้วหรอกหนาอยู่แค่เองแปด
แปดสิบนิ้ว
แปดนิ้ว แปดถึงเก้านิ้ว
พ่อพ่อเอาหัวโดเรมอนไปวางตรงนี้สิ
ไหนอะมาตรงไหนลูก
ตรงนี้
ทำไมอ่ะ
ตั้งๆนะ
อย่าเพิ่งไปทับนะเท้าเปื้อนเดี๋ยวไปล้างเท้าก่อนนะ
แล้ว
เดี๋ยวเปื้อนหมดซักยากด้วย มาวางนี้น่ารักไหมมาวางนี้น่ารักไหม นั่งเป็นโซฟาเลยนะ
แม่ย่าอยากนอนแล้วอ่ะ
อ่างั้นบอกเพื่อนๆก่อนจบคลิปเท่านี้นะ
อย่าลืมกดติดตามอาย่าด้วยนะคะช่อง Daddy AI อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเค